ตรงนั้นน้อย จริงนะเข้า
สร้างประวัติศาสตร์นะคะในการที่เราจะมาแสดงพลัง ถึงการที่
นะครับขั้นตอนนะในการที่จะทำงานนะครับ
ที่ว่าการอำเภอไชยปราการ แล้วก็สำนักงานสส ไป ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ทุกหน่วยงาน ก็มีการตั้งแถวนะคะจะได้รับเสียงสัญญาณนกหวีดนะคะจากคณะผู้จัด
ปัจจุบันนี้ สภาพภูมิอากาศนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแต่ต้องแจกน้ำนะครับ แล้วก็ หน้าหนาวก็หนาวมากนะครับ
ทีมน้ำเลยนะครับ ผมเข้าแถว
นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับและยินดีต้อนรับนะครับ
ถึงความอุดมสมบูรณ์ให้ เป็นไปอย่างในอดีต เพราะฉะนั้น
พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณร เจริญพร
เป็นใจเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะครับฉะนั้นวันนี้ทุกภาคส่วน
อย่างป่าสวนป่าอนาลโยเนี่ยในจังหวัดพะเยาเนี่ยเป็น หลาย
โมตติสุนาคาตังสุมานาปดักขินานิกตวานรพันตาเท
มีแฟนแล้วไหมมีแฟนแล้วไหมอ่ะ นี่มันคนทำก็คน
หลวงพ่อ พอประธานปลูกต้องเทียนโตไหมครับ ข้างห้องนะก็
เอานี่ไหมเอานี่ไหม นี่โอ้
เรียบร้อยครับ
ต้นโพต้นสาระต้นไม้ลัง
กรรมการ ถอนตัว ตัวกลับโรงเรียน ไปจะทายผู้บอกจะทายไป
ต้นโพ ต้นสาระ ต้นโพ ครับเนี่ยกับผมเอาต้นโพไว้เนี่ย
ถอดอะไรพี่
เอาโยนรอแล้วรอแล้วแป๊บนึง
ขึ้นมาเนี่ย
เที่ยวมาเที่ยว